สวัสดีครับเพื่อนๆที่ดินถูกดีนะครับ ที่ผมก็มีนะครับผม เดี๋ยวไปชมตัวที่ดินกันเลยนะครับ สวยมาก สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับกบนะครับจากเพจ Win Win อสังหานะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาชมที่ดิน เป็นที่สวนนะครับ นี่นะครับ ที่สวนแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่บ้านสวนนะครับหมู่ 10นะครับ ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ที่ดินเป็นพื้นสวนแบบนี้เลยครับดินดีมากนะครับ ก็เพิ่งทำการเคลียร์ริ่งไปนะครับ ที่ดินสวยมากนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีน้ำมีไฟนะครับพร้อมเลย นะครับ มีเพื่อนบ้านมีน้ำมีไฟนะครับผม ที่ดินเหมาะทำการเกษตรนะครับเหมาะทำสวนผลไม้นะครับปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ ก็ เนี่ยครับเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้าเรานี้นะครับเป็นสวนผลไม้นะครับ ก็จะมีทุเรียนนะครับมีเงาะ นะครับ มี มังคุดนะครับมีกระท้อนนะครับเป็นสวนผลไม้ผสมนะครับเป็นสวนใหญ่นะครับแปลงนี้10 กว่าไร่นะครับพื้นเดียวกันเลยกับเรานะครับที่ดินของเราอยู่ติดกับสวนผลไม้นะครับแปลงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับก็คือผืนที่เราเห็นอยู่นี่นะครับที่ผมเพิ่งทำการเคลียร์ริ่งไปนะครับผม ก็ ทางสาธารณประโยชน์นะครับจะเริ่มจากด้านนี้นะครับ ที่เรามองเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่ด้านหน้าเรานี่นะครับนี่ ออกไปทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนี่นะครับนี่ ห่างจากถนนคอนกรีตเนี่ยครับอยู่ประมาณ75 เมตรนะครับ เข้ามาในที่นะครับ แล้วก็ ถนนผ่ากลางนะครับโครงการนะครับ ยาวไปเลยนะครับยาวไปจนสุดทิวไผ่ด้านหลังนู่นเลยนะครับ ที่ดินนะครับมีอยู่ ชุดนี้นะครับมีอยู่เพียง8แปลงนะครับเริ่มจาก1ไร่ นะครับ1ไร่3งานนิดๆนะครับ จนถึง2ไร่นิดๆนะครับ ก็ราคานะครับ ราคาที่ดินนะครับอยู่ที่ ไร่ละ 280,000 บาทนะครับ อันนี้รวมโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ 280,000 บาทรวมโอนเรียบร้อยที่สวยนะครับที่ถูกที่ดี อยู่กับผมก็มีนะครับแปลงนี้เลย นะครับ จริงๆเดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆชมหมุดชมแดนนะครับนี่เดี๋ยวให้ชมผลไม้ก่อนนะครับนี่ ผลไม้กำลังให้ผลผลิตเลยนะครับ ถนนเราจะผ่ากลางโครงการไปนี่เลยนะครับนี่ด้านนี้เลยนะครับ ก็ผมทำน้ำทำถนนให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ ไร่ละ 280,000 บาทมีอยู่จริงนะครับที่สวนแท้ๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลไม้ในแปลงที่ดินนะครับเนี่ย อันนี้เป็นมหาดนะครับ ด้านนี้เป็นกระท้อนนะครับนี่ ต้นใหญ่เลยนะครับ <coughs> หลักเขตหลักแดนเราชัดเจนนะครับนี่ ด้านนี้นะครับติดกับแดนเพื่อนบ้านนะครับก็คือแปลง สวนผลไม้แปลงนี้เลยนะครับเนี่ยติดกันเลยนะครับเนี่ย พื้นดินเดียวกันสวยมากนะครับด้านโน้นที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้าโน้นนะครับก็จะเป็น สวนผลไม้เช่นเดียวกันนะครับด้านโน้นอีกประมาณ7 ไร่นะครับ บริเวณโดยรอบเราเป็นสวนผลไม้ทั้งหมดนะครับด้านนู้นก็ใช่นะครับสวนผลไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ถนนเราผ่ากลางโครงการแบบนี้เลยนะครับแบ่งซ้ายขวานะครับ นี่ครับยาวจากต้นไม้ใหญ่มาเลยนะครับ เปิดผ่ากลางโครงการไปเลยนะครับไปจนสุดด้านหลังเลยนะครับผม อันนี้เป็นผลไม้ในแปลงนะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็น มะไฟนะครับ ด้านโน้นเป็นกระท้อนนะครับนน ย้ำอีกทีนะครับที่ดินไร่ละ 280,000 บาทนะครับเนื้อที่เริ่มต้น1ไร่3งานนะครับจนถึง2ไร่นิดๆนะครับมี2ไร่2งานมีนะครับ ที่สวนราคานี้หายากแล้วนะครับ ถนน นะครับถนนสาธารณะน้ำพร้อม นะครับ ที่ดินแปลงเล็กนะครับเหมาะทำสวน เหมาะปลูกบ้านพักวัยเกษียณนะครับ หาได้ยากนะครับทำเลแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับด้านโน้นก็ติดเพื่อนบ้านนะครับด้านโน้นนะครับ สวยจริงๆนะครับที่ดินแปลงนี้ นะครับ เนื้อที่มันได้นะครับเหมาะทำสวนนะครับอันนี้ก็เป็นกระท้อนนะครับ ได้วิวด้วยนะครับนี่ ฝั่งนู้นจะเป็น นาดอนนะครับ จะทำได้เฉพาะหน้าฝนนะครับก็ฝั่งนู้นจะเป็นวิวทุ่งนานะครับ น้ำไม่เคยท่วมนะครับที่ดิน เขตนี้นะครับ ผืนนี้น้ำไม่เคยท่วมนะครับ เดี๋ยวพามาดูผลไม้นะครับสวนผลไม้อีกหนึ่งแปลงนะครับ เนี่ยครับสวนผลไม้ด้านนี้นะครับ อีกหนึ่งแปลงที่ติดกับที่ดินเรานะครับ มาก่อนได้เลือกก่อนนะครับนัดชมที่ดินก่อนได้เลือกก่อนนะครับผม มีเงาะด้วยนะครับ มีเงาะอยู่2ต้นนะครับต้นนี้กับต้นโน้นนะครับ เนี่ยครับติดสวนผลไม้เพื่อนบ้านแบบนี้เลยนะครับ วิวดีนะครับบรรยากาศดีนะครับ อากาศบริสุทธิ์มากนะครับ มาก่อนได้เลือกก่อนนะครับผม ก็ถนนจะผ่ากลางโครงการมาเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับถนนจะผ่าจากโน่นยาวมาเลยนะครับ ยิงตรงมาเลยนะครับ ก็แบ่งซ้ายขวานะครับ เริ่มต้น1ไร่3งานนะครับจนถึง2ไร่2งานกว่าๆนะครับ นัดชมก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยว กบพาไปชมภาพมุมสูงนะครับ ของตัวแปลงที่ดินนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับฝากช่อง YouTube Win Win อสังหานะครับ ให้พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ